ผู้ชมที่ครับพบกับน้องบูมอดิเทพพระเอกสรำดำเสน่ห์ริเกผิวกา รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านแล้ว ในบทบาทของ องค์จอมกษัตริย์วีรเสนเจ้าศึกแข่งศักดิ์เชียงแสน
ปรบมือเป็นสื่อได้ ไหม
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้
โปรยยิ้มให้มาได้ ไหม วันทา หน้าเวที ท่าน รัก วิถี สิ่งไทย จะจดจำ กำลังใจ ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ ลิเกเมืองกรุง อดิเทพ ฟ้ารุ่งพุ่งแรง เด่นดาน การแสดงจึงชี้แจง เป็นแรงใจ
ดูการลำเสมอเราครับผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือความสามารถ และศักยภาพ ของพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้องน้องบูมอดิเทพรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดูลิเกคืนนี้จะได้ดูหลายหลากรส มีทั้งร้องมีทั้งรำมอบสู่สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับบอกกันไปกันต่อด้วย นะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนกับทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง รับใช้สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
เอกองค์ทรงรา มหา บุรุษ ศักดิ์ศรีที่สุด สูงส่ง ประเสริฐเลิศล้ำดำลง เขตคัน มั่นคงมั่นแควน
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ รางวัลที่มอบให้
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ พระชนกชนนี ท่านนี้นา ลอยสู่พาลาคันไร เราเป็นประมุข ยุคใหม่ ไม่กล้าหน้าใน หนักแน่น พระไทย นั้นคือ ชอบศึกสงครามประเทืองเรื่องน้ำผนึก กว่า100% เรียกวีรเสนเจ้าศึกทั่วลาจาลึกโลดเล่น พลันหันมามอง น้องสอยมัน ไม่เคยเกียดค้านเทียแค่ ล้ำค่ากว่าทอง เหมือนน้องแท้ๆบางอ่อนอ่อนแอ อ่อน แอน ถามทหารเรา ที่เจ้ากล่าวลา ไปสืบค้นประชา อย่าลัก ความงามสตรี นี้เป็นหลัก มเหสีแห่งศักดิ์ เชียนแสน จะคัดเลือกใคร หญิงใดเคียงคู่ พระจึงขอดู ทุกแห่ง
พะยะค่ะ
รับรางวัลก่อน
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
น้องเอ็มน้องเอ็ม
ป้าแจ๋วนะครับ ขอบคุณพี่หน่อยนะครับผมขอบคุณแม่ติ๋มนะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ คุณป้าแจ๋วจากบางประขันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณ ป้าติ๋มนะครับจาก พระประแดงนะครับ
น้องเอ็มตั้งเป้าไว้
ขอบคุณครับ
1,200นะครับ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ราคาขึ้นเนาะ
น้องเอมน้องเอมน้องเอม
น้องเอ็ม
น้องเอ็มครับ
นั่งนี่นั่งนี่
อย่านั่นมากดิเฮ้ย คนมันระแวงอยู่
ขอบพระคุณแม่ติ๋มนะคะ
พี่เคิลครับพี่เคิล
วันไหนจะไม่ทะลุเป้าจะร้องนะครับ
ตั้งเป้าอะไร1,200นั่นเหรอราคาขึ้นเนาะ
ทุกคนมาขึ้นเฝ้าพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแล้ว
พะยะค่ะ
พยาค่ะ
เดี๋ยวเฉพาะเจ้ายาวเจ้าเต่า
พยาค่ะ
ภารกิจที่เราให้เจ้าไปทำเจ้าทำสำเร็จเสร็จสิ้นหรือเปล่า
พงได้สั่งให้ไปสเก็ตภาพหญิงงามพระราชอาณาจักรก็กระหม่อมสเก็ตมาเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
ดีมาก
แต่ก็กว่าจะได้นะโหลำบากยากเย็นต้องเดินทางไปหลายประเทศนะพะยะค่ะ
โอ้ลงทุนมากแล้วนั่นเหรอ
นั่งเครื่องบินไปเลยนะ
ไปหลายที่อะสิ
ใช่นั่งเครื่องบินไประหว่างนั่งบนเครื่องบินเนี่ยมันก็เหงาเหงาไม่รู้จะทำยังไงก็เอามือยื่นออกไปรับลมนอกหน้าต่าง
ไอ้บ้า
นะ
เครื่องบินเนาะไม่ใช่รถทัวร์
มันยื่นออกไปได้
มันเปิดไม่ได้
เปิดได้
เปิดไม่ได้
จะลั้นยังไงแล้วนะเปิดออกไปเอามือยื่นออกไปรู้เลยว่าถึงประเทศไหนประเทศไหน
แน่ใจเหรอ
มันมีสัญลักษณ์
รู้ยังไงวะ
เอามือยื่นออกไปรู้เลยถึงประเทศออสเตรเลีย
รู้ได้ยังไง
ขนจิงโจ้ติดมือมา
โอ้โห
เอามือยื่นออกไปรู้เลยว่าถึงประเทศญี่ปุ่น
รู้ได้ยังไง
หิมะติดมือมา
หิมะ
ขาวๆเขาเรียกอะไร
หิมะ
นั่นแน่นั่นแน่เอามือยื่นออกไปรู้เลยว่าถึงประเทศไทย
ไม่รู้ก็อย่าพูด รู้ได้ยังไง
นาฬิกาหาย
ขโมยเยอะสิ
ขโมยเยอะๆได้มาแล้วพะยะค่ะ
ได้มาแล้ว
ได้รูปมาแล้วเนี่ยสเก็ตกับมือเลยนี่ต้องเปิดโรงแรมสเก็ตเลยนะ
ดีมาก ทำไมวะ
มันต้องใช้ความเงียบ
อ๋อต้องเงียบ
ต้องเงียบเงียบ
จะได้มีเขาเรียกว่าอะไร
ลมต้องโชยโชยหน่อยๆคนเดียวแล้วก็กว่าจะสเก็ตเสร็จนะข้อมือแทบเสีย
มันเกี่ยวอะไรกับข้อมือมึงวะเนี่ย
ทำต้องใช้แรงอ่ะ
ถือนานไปหน่อยสิ
อ๋อ โอ้โห ฮะ โอ้โหยาว
เนี่ยก้าวกระหม่อมเห็นครั้งแรกก็โอ้โหอย่างนี้นี่แน่
สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่แหละ หญิงในฝันของข้า ลูกชมเจ้างามนะ สร้อยม่าน นี่ยังไงเล่า ว่าที่มเหสีของพี่น้องคิดว่างามหรือเปล่า
งามมากเลยค่ะงามไม่มีที่ติเลยแต่ว่าเจ้าพี่หม่อมฉันอยากจะขอออกความคิดเห็นเจ้าพี่จะมีพระมเหสีทั้งทีทำไมไม่ลองมองหาคนในเมืองเราเพคะคนใกล้ชิดติดกัน มักจะรู้ใจกันเป็นพิเศษยิ่งคนใกล้ๆแถวเนี้ยน่าสนใจดีนะเพคะ
น้องก็พูดไม่คิดเลยในเมืองของเราก็มีแต่ญาติกันทั้งนั้นที่มองไม่เห็นใครเลยนอกจากผู้หญิงคนนี้ อ่ะ ทุกคนในที่นี้
พะยะค่ะ
ดูให้พร้อมหน้าพร้อมตา นี่คือว่าที่มเหสีของข้าวีรเสน
ไอ้ขาวๆนะไม่ต้องตกใจนะ
อะไร
อะไร มึงนี่ทะลึ่งตลอด
หมึกมันหมดมันระบายไม่เสร็จนี่อันนี้เขาอยู่เมืองนี่พะยะค่ะเมืองสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ใช่
อะไรวะสองพี่น้อง
เนี่ยสองพี่น้องเนี่ย
ไอ้บ้า
สองพี่น้องอยู่คู่กันเลย
นี่เขาไม่สบายนะเนี่ย
เขาเป็นไรอ่ะ
ปอดบวมสองข้างเลย
อยู่สองพี่น้องแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
อำเภออะไรวะ
หนองยาไซ เมืองนี้นะถ้าจะจนน่ะ
ทำไมวะ
ทำไม
เสื้อผ้าไม่มีใส่เลยดู
เฮ้ย
อันนี้เขาถ่ายแฟชั่น
แหม
มันเป็นชุดของเขา
ถ้าแขนไม่ปิดนะแหม
เป็นไงเป็นไง
ไอ้ยาว อยากรู้จริงว่าเขามีนามอะไรวะ
มีนามว่าเรวดีพะยะค่ะ
เรวดี เฮ้ยไอ้ยาว
พะยะค่ะ
กูชอบ
ยกให้
ขอบใจมาก
เอาไปเลย
ไอ้บ้า มึงเป็นพ่อเนี่ยแม่เขาเหรอเนี่ยยกให้กูอ่ะฮะ
ยกรูปให้ยกรูปให้
เออลูกเนี่ยให้ได้แต่ว่าตัวจริงเนี่ยมึงยกให้กูไม่ได้
พะยะค่ะ ก็ต้องไปเอาเองซะแล้วล่ะตัวจริงเนี่ย
เรวดีเคยได้ยินชื่อ
อยู่เมืองชัยบุรีพะยะค่ะ
ชัยบุรี
ถูกต้อง
กษัตริย์ธรรมาทิตย์ปกครองอยู่
พะยะค่ะ
ก็ดี ไอ้เต้า
พะยะค่ะ
เอาสารมา
กระหม่อมเตรียมมาแล้วพะยะค่ะ
เอาละมาเลยมาเลยมึงลองเขย่าออกดูซิว่ามีอัยการอยู่เปล่า
ไอ้บ้าไม่ใช่ศาลอาญา
เออ อย่างกัน
เออ
นี่ได้ตามแล้วพะยะค่ะ
วันหยิบถ้วยฟูมาสิ
ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
เออ เขียนให้ดีนะ
พะยะค่ะ
ถึงกษัตริย์ธรรมาทิตย์
โอ้โห
ถึงเอ้ยฝ่าบาท
อะไรวะ
ถึงนี่เขียนยังไงวะเจ้าค่ะ
ยาวถึงเขียนยังไง
ไหนเล่า
เขียนยังไงถึงอ่ะ
ถึงอ่ะ
เฮ้ยมึงออกไปหน่อย
จะสอนนั่งทำไม
กูหายใจไม่ออกโอ้โล่งเลย
ถึงอ่ะถึง
เออเขียนยังไง
หอยหีบสระอีถึง
กูไม่เขียนหรอกกูวาดรูปเอาก็ได้ถึง
โอ้โหถึงมึงกลมดีจังขอยืมถึงสัก5 นาที
ทำไมกัน
พาไปเข้าห้องน้ำ
แค่รูปก็ไม่พอไงมึงอ่ะ
เอาเขียนข้าวเขียนข้าวเต่าเขียน
ถึงกษัตริย์ธรรมาทิตย์ เราวีรเสนกษัตริย์แห่งฉับเชียงแสนต้องการตัวเรวดีมาเป็นมเหสีของเรา
เต่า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 ล้นกระดาษแล้ว
กูตะล่อมกลับมาได้
เป็นพิมพ์ดีด
ถ้าหากท่านยกให้สองแผ่นดินจะเป็นทองแผ่นเดียวกันแต่ถ้าขัดใจเราไม่ยกนางให้สงครามเกิด ประทับตาคู่บ้านคู่เมือง
เอาละ เอ๊บ โอ้แม่เจ้าโว้ยก้นหอยขึ้นล่าเลย
เอามาจากไหนเนี่ย
แกะทอง
พวกเจ้าอย่าช้าที
ไปแล้วค่ะ
รีบเดินทางไปชัยบุรีแล้วรีบกลับมาโดยด่วนทุกคน
รับด้วยเกล้า
เข้าพักได้
มา
มา
ค่ำคืนฉันยืนเดียวดายเล่นลิเกเคียงกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวคู่กับตัวเราทุกราตรีการ เป็นลิเกอดทนหากินกับผู้คนละทั่วถิ่นแดนไทย จะมีใครมาเข้าใจผมทำเพื่อใครอ๋อผมทำเพื่อเงิน วันก่อนละผมไปเที่ยวป่าผมไปเจอม้าผมไปเจอแพะ มามันร้องฮี่ฮี่ แพะมันร้องแบะแบะ ทั้งม้าทั้งแพะมันร้อง
ฮีแบะฮีแบะฮีแบะ
เมื่อวานผมไปเที่ยวป่าผมไปเจอม้าผมไปเจอกา มามันร้องฮี่ฮี่ กามันร้องอ้าอ้า ทั้งม้าทั้งกามันร้อง
ฮีอ่ะฮีอ่ะฮีอ่ะ
เมื่อวานฉันไปเที่ยวป่าฉันไปเจอม้าฉันไปเจอหมา มามันร้องฮี่ฮี่ หมามันร้องโบโบ ทั้งม้าทั้งหมามันร้อง
ฮีปู ฮี
เอาสักเพลงกูจังไหลไปแล้ว
ไป